สวัสดีครับผมก็พบกันนะครับอีกครั้งหนึ่งวันนี้มีปืนค่ายเทารัสกระบอกนี้มาพูดคุยแล้วก็รีวิวกัน จับถือปืนนะครับตรวจสอบความปลอดภัยปลดแมกกาซีนนะครับอันดับแรกดึงสไลด์ ตรวจเช็คว่าปืนกระบอกนี้ปลอดภัย 100% นะครับลดนกลง มองแวบแรกนะครับโอ้โหมันคือปืนพระเอกนะก็คือ Beretta 92 FS เลยนะครับแต่ปืนกระบอกนี้คือปืนจากบราซิล นะชื่อโมเดลก็คือ PT99 นะครับ ทางซ้ายของตัวปืนนะสวยงามมากๆนะครับทางซ้ายพลิกปืนไปนะครับดูที่ทางด้านขวา ก็จะระบุนะครับเป็นชื่อนะโมเดลก็คือ PT99 AF เข้าใจว่ามาจากคำว่า Alloy Frame นะครับ AF นะเพราะว่าโครงเนี่ยทำมาจาก Alloy นะครับปืนกระบอกนี้ ดูที่ศูนย์ปืนนะครับศูนย์หน้าก็จะเป็นศูนย์แต้มจุดนะครับสีขาวนะครับยึดกับตัวโครงปืนตัวสไลด์นะครับ ศูนย์หลังเนี่ยปรับได้นะครับเป็น T dot นะเป็นจุดสีขาวเรียงนะครับสามารถปรับได้นะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับก็จะมี Manual Safety ให้นะครับผลักขึ้นเข้า safe แล้วก็กระบอกนี้พิเศษนะครับตรงที่มี decocking นะครับก็คือลดนกนะในตัวเลยนะครับเข้า safe ลดนกคือยอดเยี่ยมเลย นะดีมากๆนะครับเป็นเรื่องของความปลอดภัย ด้ามจับก็จะมีลายกันลื่นนะครับนะมาให้นะครับแล้วก็ตรงด้านหน้าของการจับก็ถือว่าทำให้จับได้กระชับมือดี นะครับแมกกาซีนนะครับที่เห็นอยู่นะครับสามารถจุได้ถึง17นัด นะ17นัดนะครับตัวแมกกาซีน ซึ่งตัวแม็กนี้ก็จะเขียนนะครับเอาไว้นะที่แม็กครับว่าใช้ได้กับตัว 92 99 917 Made in Brazil นะครับขนาด 9x19 หรือว่า9 มิลลิเมตรนะครับลองนำแม็กบรรจุเข้าตัวปืนดูนะครับใส่แก๊ปเข้าไป นะจุดหนึ่งนะครับในเรื่องของการปลดแมกกาซีนเนี่ยค่อนข้างปลดยากหน่อยนะครับต้องกดแล้วก็ดึงออกปกติเนี่ยมันน่าจะเด้งโคตรมานะครับอันนี้ไม่เด้งต้องใช้การดึงออกนิดนึง นะตัวแมกกาซีนนะครับ น้ำหนักนะครับตัวปืนเดี๋ยวลองชั่งดู ชั่งพร้อมกับแมกกาซีนเปล่านะครับว่า จะหนักอยู่สักกี่กรัมนะครับลองดูนะครั้งที่1นะครับ ชั่งทางซ้ายของตัวปืน อ่านค่าได้นะครับอยู่ที่ 954.0 กรัม 954 นะครับครั้งที่2นะครับ 954 นะเท่ากันนะครับไม่ถึงโลนะ เป็นกระบอกนี้นะครับ ในส่วนของความยาวลำกล้องนะครับ เรามาวัดดูนะครับใช้เวอร์เนียร์นะจับดูนะครับกะดูคร่าวๆเนี่ยอยู่ที่ 4.9 นะครับหรือประมาณ 5 นิ้วก็ได้ โดยประมาณนะครับ 4.9 หรือว่า 5 นิ้วนะครับเป็นความยาวของลำกล้อง ลองตรวจสอบนะครับเรื่องของวัสดุที่ทำตัวปืนกันนะครับเริ่มจากตัวแมกกาซีนนะครับก็เป็นเหล็กปั๊มขึ้นรูป เหล็กทั้งหมดเลยนะครับในส่วนของตัวปืนนะครับสไลด์ก็จะเป็น steel alloy นะครับ ลำกล้องก็เป็นเหล็กกล้านะครับโครงเป็นอลลอย นะก็ดูไม่ติดนะครับไกเป็นเหล็ก นะครับแล้วก็ safe นะครับอุปกรณ์เนี่ยนอกจากโครงปืนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นเหล็ก นะเป็นเหล็กกล้านะครับแม่เหล็กดูดติดทั้งหมดเลย นะ ในส่วนของการถอดประกอบนะครับเคลียร์ปืนให้ปลอดภัย จากนั้นก็กดนะครับที่นิ้วชี้ให้ยุบตัว แล้วก็บิดคันล็อกสไลด์ครับตามเข็ม ผลักสไลด์แยกกับโครงปืนออกมานะถอดประกอบง่ายมากนะครับเหมือนกับ Beretta 92 FS นะเหมือนกันเลย ก็จะมีตัว guide rod แล้วก็สปริง recoil นะครับลำกล้องก็ผลักลงนะครับกดลงยุบตัวนะ ความยาวประมาณสัก 5 นิ้วนะครับอย่างที่บอกไป นะครับ อันนี้ก็คือเป็นในส่วนของสไลด์นะครับแล้วก็จะมีตัวสมอล็อกเข็ม นะเป็นนิรภัยนะครับเข็มแทงชนวนนะครับตรงนี้การประกอบกับก็ยังขั้นตอนนะครับใส่ลำกล้องนะผลักเข้าไปนะครับให้อยู่ท่าเดิม จากนั้นก็ใส่ตัวสปริง recoil guide rod นะครับเข้าไป ตามท่าเลยนะครับอุบไว้นิดหนึ่งครับเรามาดีดนะระมัดระวังนะครับ ระมัดระวังนะครับอุบไปนิดหนึ่งจากนั้นก็ประกบสไลด์กับโครงปืนเข้าด้วยกันนะครับตามราง เสร็จปุ๊บดึงถอยหลังนิดนึงนะครับแล้วก็บิดคันล็อกสไลด์คืนที่เดิมนะครับเสร็จแล้ว ง่ายมากๆเลย ที่เหลือก็จะลองยิงทดสอบนะครับตัวปืนนะในเรื่องของกลุ่มกระสุนแล้วก็การทำงานนะครับว่ามันจะติดขัดไหมกลุ่มจะเป็นอย่างไรนะครับ ครับผมต่อไปนะครับก็จะทดสอบตัว Taurus นะครับกระบอกนี้ นี่ครับ PT99 นะระยะยืนผมก็ประมาณสัก 8 เมตร ไม่ได้ไกลมากนะครับ ใช้ลูกดีด round nose นะครับ130 เกรน นะครับของ Bullet Master นะยิงไปที่เป้าทางด้านขวานะครับ จะลองดูว่ากลุ่ม กับตัว Taurus PT99 จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ไป เป้าขวานะครับเล็งจี้ไปเลย ยิงจบปลดแมกกาซีน เคลียร์ปืน ดูดีครับปืนปลอดภัย ลดนกลง ปืนปลอดภัยนะครับกลุ่มแรกผมมันจะลงล่างนะครับทั้งหมดเลยเดี๋ยวไปดูนะครับ เล็งตรงกึ่งกลางนะครับมันก็จะลงมา น่าจะต้องปรับนะครับเรื่องของ ตัวกลุ่มกระสุนนะครับนิดหนึ่งอาจจะต้องเผื่อนะครับแต่ก็ถือว่าโอเคนะอยู่ตรงนี้ทั้งหมดนะครับ5 นัด ต่อไปให้น้องพีนะครับซึ่งน้องพีเนี่ยเป็นนักกีฬากอล์ฟนะครับตอนนี้ก็มาลองยิงปืนดูถือว่าเป็นการยิงปืนครั้งแรกของน้องพีนะครับพร้อมแล้วเริ่มยิง ดูในรังเพลิง ปืนปลอดภัยนะครับ ไปดูที่กลุ่มกระสุนกัน ครั้งแรกนะกับการยิงปืนนะครับก็ถือว่าโอเคนะอยู่ในเป้าทั้ง5นัดเลย นะครับตัวนี้ เก่งมากครับผมขอบคุณมากครับ ต่อไปนะครับจะทดสอบตัวปืน Taurus PT 99นะครับเป็นชุดที่2นะครับชุดที่2ที่ยิง นะมา ลองเผื่อดูนะครับ ชุดนี้ เผื่อไปที่เลข9นะครับ ยิงจบ ปลดแมกกาซีน เคลียร์ปืน ปืนปลอดภัยนะครับลดนกลง เก็บปืนเข้าซอง มาดูนะครับ ปรากฏว่าเผื่อก็คือเผื่อเลย สูงไปนัดหนึ่ง นี่ครับ อันนี้คือนัดที่เผื่อไว้นะจากนั้นก็ขยับลงมาอีกหน่อยหนึ่งนะก็อยู่นะครับตัวนี้5นัดนะครับถือว่าเป็นกลุ่มที่ดีนะครับ ครับผมก็ทดสอบจบลงไปนะครับกับตัว Taurus PT 99นะครับกระบอกนี้ปืนปลอดภัยนะปลดแม็ก ขาสไลด์นะครับนี่ลูกชายเจ้าของปืนนะครับเดี๋ยวแนะนำตัวนิดหนึ่ง
ครับ สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายภูริศักดิ์จุลเนตรนะครับ เป็นลูกของเจ้าของปืนครับ
เจ้าของปืนคุณพ่อชื่ออะไรครับ
คุณพ่อชื่อสิทธิทัศน์จุลเนตรครับ
อ๋อโอเคฮะ
ชื่อคุณพ่อเดียวครับ
ครับผมได้ข่าวว่าน้องพีเนี่ยเป็นนักกีฬา
เป็นนักกีฬากอล์ฟครับ
นักกีฬากอล์ฟนะครับทำไมจึงสนใจในเรื่องของอาวุธปืน
ผม พื้นฐานผมเป็นคนที่ชอบเล่นเกมยิงปืนมาตั้งแต่เด็กครับ แล้ว ผมก็ เล่นใน ตำแหน่งคือ sniper ครับแล้ว
โอ้ sniper เลย <laughs> ชอบอยู่แล้ว
ผมค่อนข้างที่จะชอบ ใช่ครับ
บวกกับคุณพ่อมีอาวุธปืน
ครับ
นะครับก็ลองเลย
ใช่ครับ
นะครับแล้วก็ปืนกระบอกนี้เห็นว่าเป็นการยิงครั้งแรกด้วย
ใช่ครับ
ครั้งแรกเลยนะครับกับตัว Taurus นะครับ PT99
ครับ
นะครับความรู้สึกของการยิงปืนสั้นยากไหม
ไม่ได้ยากขนาดนั้นครับ ค่อนข้างที่จะคล้ายกับในเกมที่ผมเล่น ต้องคำนวณในระยะใน ตำแหน่ง
อือฮึ
ครับ
โอ้
ครับ
ถือว่าทำได้ดีนะครับเพราะว่าอยู่ในเป้าทั้งหมดเลย
ครับ
นะครับจริงๆเนี่ยสารภาพเลยว่าเรายิงกัน2ชุดแล้ว
ครับ
นะครับชุดแรกดี
ครับ
นะครับแต่ว่าผมมาลืมเปิดไมค์นะอาจารย์ลืมเปิดไมค์ต้องขออภัยด้วย
ครับ ไม่เป็นไรครับ
ก็เลยมาชุด2นะครับปรากฏว่าชุด2เนี่ยมันมีเรื่องของสายตา ใช่ไหมครับปัญหาคือเรื่องของการใช้สายตาของเรา
ครับ ใช่ครับ
นะครับยังสับสนอยู่ว่าจะใช้ตาข้างไหน
ใช่ครับ
ในการยิงนะครับปรากฏว่าตอนนี้เป็นตาอะไรฮะ
ครับ เป็นตาซ้ายครับ
เป็นตาซ้ายนะครับก็คือใช้ทั้งสองตาเลย นะ
ใช่ครับ
ตาซ้ายก็จะแม่นกว่า
ครับผม
นะครับในชุดแรกยังไงเดี๋ยวผมจะขึ้นภาพนะเอาไว้ให้ดูทีหนึ่ง
ครับ
นะครับโอเควันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับน้องพีนะครับมากครับโอเคครับสวัสดีครับ
ครับผม ครับผมมากครับ
วันนี้เราสองคนก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ